นี่คือ smartwatch ที่แบตอึด 21 วัน Huawei Watch GT 6 Pro เขาอัปเกรด GPS ให้แม่นยำยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าต้องออกกำลังกายกลางแจ้ง เช่น วิ่ง เดิน ปั่นจักรยาน มันจะจับสัญญาณ GPS ได้เร็วและแม่นยำกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้เขาก็มีระบบ AI Coach ที่ช่วยแนะนำการออกกำลังกายให้เราอย่างถูกต้องนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟเนี่ยเขาก็มีแผนที่ให้โหลดทั่วโลก 15,000 แผนที่นะครับ รวมในไทยด้วย และด้วยความที่มันเป็น smartwatch ที่ใช้งานแบบบึกบึนกลางแจ้งนะครับ ฉะนั้นมันเลยมีความสว่างสูงถึง 3,000 nit ก็คือเอาง่ายๆว่าสู้แสงแดดได้สบายๆนะ สามารถรับสายโทรออกได้ หรือว่ารับการแจ้งเตือนได้ ตอบกลับไลน์ได้นะ แล้วก็ตอบได้ทั้งข้อความที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า หรือว่าตอบด้วยเสียงกลับไปก็ได้ หรือจะพิมพ์บนคีย์บอร์ดที่อยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในแง่สุขภาพนะครับเขามีตัววัดพวก ECG วัดค่าการนอน วัดค่าสภาวะความสุขของเราด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะว่าอันนี้มันไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะ มันก็แค่วัดได้ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ และข้อดีเลยคือมันสามารถรองรับมือถือทุกยี่ห้อครับ จะใช้กับ Android หรือ iOS รุ่นไหนก็ได้นะครับ